นั่นของเราก็ถ้าไม่ได้บรรลุชาตินี้ก็พระองค์ก็ประทานวิมุตติให้เหมือนกันใช่ไหมเพราะเรามาอาศัยคำสอนของพระองค์ก็ปรารถนา วิมุตติเนี่ยนะ พูดถึงเขาบอกว่าพระองค์เนี่ยมีกรุณาเยือกเย็นเหมือนกับ แก่นไม้จันทน์เนี่ยนะถ้าไม้จันทน์นี่ถ้าเป็นยาโบราณหน่อยก็ว่าเป็นกลุ่มยาเย็นทั้งหลาย พวกไข้ไข้ขึ้นนะถ้าได้เอาน้ำจันเอาเอาแก่นจันเนี่ยมาฝนฝนกินเนี่ยก็จะทำให้ตัวเนี่ยเย็นสบาย นะความร้อนที่มีอยู่ก็จะระงับความเร่าร้อนฉันใด พระองค์ก็เหมือนกันเนี่ยพระองค์มีกรุณาที่เยือกเย็นต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย บางแห่งก็บอกว่าเยือกเย็นเหมือนกับอะไรเหมือนกับความเย็นแห่งดวงจันทร์เนี่ยนะเคยเห็นดวงจันทร์ส่องแล้วร้อนระอุไหม ไม่มีพระมหากรุณาของพระองค์นี้ก็เยือกเย็นฉันนั้นถ้ามองแบบหมอยาหน่อยเขาบอกว่าเออเย็นเหมือนไม้จันทร์นะถ้ายาไหนถ้าผสมไม้จันทร์เยอะก็กายก็จะเย็น มันไข้ขึ้นก็จะให้พวกแก่นจันทร์เนี่ยฝนฝนแล้วก็ให้มันเย็น ทีนี้ ในในคาถาช่วงแรกๆเลยนะประกาศถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณเป็นหลัก พูดถึงคาถากลางๆเนี่ยนะบอกพระองค์มีพระทัยเยือกเย็นเหมือนกับ แก่นไม้จันทร์อันนี้ก็ประกาศถึงพระ กรุณาคุณ แล้วก็ต่อไปก็พระปัญญาคุณว่าพระองค์นี้ทรงพระปัญญาโชติช่วงดังดวงระวีดวงระวีนี่ก็เป็นชื่อของดวงอาทิตย์ บอกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยนะถ้ายามเที่ยงวันปราศจากเมฆหมอก นะนะก็สามารถที่จะส่องได้อย่างสว่างไสวฉันใดปัญญาของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้นนะมีปัญญาสว่างไสวส่องได้ไม่มีอะไรติดขัด เพราะดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างเนี่ยนะ ไม่ใช่สว่างเฉพาะที่เราเห็นเท่านั้นใช่ไหมอย่างตอนนี้เนี่ยดวงอาทิตย์ส่องรัศมีได้กว้างขวางขนาดไหน ส่องรัศมีกว้างขวางมากปัญญาของพระองค์ก็ฉันนั้น ถ้าจะกล่าวไปแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะสว่างเฉพาะในกลางวันดวงจันทร์ก็จะสว่างเฉพาะ กลางคืน แต่ว่าปัญญาของพระพุทธเจ้าเนี่ยสว่างทั้งหมดไม่ว่ากลางวันและ กลางคืน ดวงอาทิตย์ส่องได้เฉพาะในปัจจุบันดวงจันทร์นี่ก็สาดส่องเห็นเฉพาะปัจจุบันแต่พระพุทธเจ้าส่องเห็นทั้งอดีตอนาคตและ ปัจจุบันดวงอาทิตย์ส่องทะลุแผ่นดินไปไม่ได้ แต่ปัญญาของพระองค์เนี่ยส่องทะลุแผ่นดินไปได้เนี่ยนะส่องได้ไม่มีกว้างขวางไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่าที่เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ก็คือมันใหญ่พอที่เราจะพอเห็นได้แต่จริงๆแล้วปัญญาของพระองค์ไม่ได้หยุดอยู่เฉพาะเท่าดวงอาทิตย์เท่านั้น ก็อุปมานะคำว่าเหมือนเนี่ย คำว่าเหมือนเนี่ยก็คือจริงๆแล้วดีกว่านี้แต่ว่ายกอันเนี้ยคือคือให้มันเห็นชัดหน่อย พระองค์ผู้มีปัญญาอย่างนี้นะมีปัญญาเอาไว้โกงทุจริตคอร์รัปชันอะไรคนอื่นเขาไหม ไม่ใช่เพื่ออะไรล่ะ เพื่อแนะนำสัตว์ทั้งหลาย